ทำอะไรผิดหรอแล้วทุกคนเข้ามาดูไลฟ์เนี่ยต้องการอะไรเข้ามาดูทำไมไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่เข้ามาดูทำไมถามตัวเองด้วย
นี่คือดราม่าแรกเลยเราเปิดใจคุยกันก่อน
โอเคแม่ว่ามา
เขาบอกว่าพี่ไปพูดว่าเจ๊งเพราะจ้างเจนนี่ พี่ได้พูดไหม
โอเคพี่เจนนี่มันเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ถามก่อนพี่พูดหรือเปล่า
พูดได้พูด ได้พูดครับได้พูด
ถ้าตีแล้วแต่ใครจะตีความเลยแต่ถ้าถามว่างานที่เราไลฟ์เจนนี่เราขาดทุนไหมเราขาดทุน
ไม่เอางี้ไม่เจนนี่อ่ะไม่ได้โทรมามีปัญหาเจนนี่เข้าใจทุกบริบทแต่เจนนี่จะถามว่าที่พี่บอกว่าเราไม่ได้พาดพิงเราไม่ได้มีปัญหาเราไม่ได้พูดถึงทำไมมันมีดราม่าจนได้เนี่ยคือสาเหตุมันมาจากว่าพี่อ่ะไปพูดว่าเจ๊งเพราะจ้างเจนนี่ถูกไหมอันนี้เราเปิดใจคุยกันก่อนเรายังไม่รู้ว่าใครตีความยังไงเดี๋ยวเราอธิบายได้เดี๋ยวเราต้องไปทีละ step
โอเคอ่ะแม่อธิบายมาได้เลย
เปล่า ก็คือพี่ก็ไปพูดถูกไหม
โอเควันบอกว่าวันถ้าวันทำนี้นะใช่
ถูกได้ยิน เอานั่นไปตาม
เราขาดทุน
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถูก
แล้ววันก็ไลฟ์ต่อเพราะวันต้องการคืนทุนค่ะ
โอเคก็ เข้าใจแต่ว่าตอนนี้ที่มันมีดราม่าเพราะพี่ว่าน่ะใช้คำพูดไม่น่ารัก
อืมโอเค
พี่ว่าเขาเจนนี่ฟังเจนนี่ยังเสียใจเลย
อืม
เนี่ยพี่ว่านขายได้ 86,000 บาท300ตอนแรก400กว่าบ้านตอนนี้คนยกเลิกเหลือ300กว่าแล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดเรื่องนี้มันไม่จบอ่ะคนจะยกเลิกไปเรื่อยนะพี่
อืม
คือ พี่ต้องการอะไรก่อนนะเดี๋ยวเจนนี่รับฟังมาเร็ว
โอ้คุณเจนนี่น่ารักมากเลยว่ะ สิ่งที่ว่านได้ยินคือคุณเจนนี่รับฟัง ว่านความตั้งใจว่านมาเพื่อขายของ ว่านอยากขายของให้ได้ ว่านอยากขายของและว่านก็หวังว่าว่านจะพอมีกำไรบ้างมาเป็นโบนัสให้น้องๆปลายปี
ทุกคน พี่ว่านฟังเจนนี่ในฐานะคนทำธุรกิจนะพี่ว่าน
อืม
เจนนี่ไม่ได้เก่งไปกว่าพี่ว่านหรอก
อืม
ทุกคนที่มาจ้างเจนนี่อ่ะ1,000 กว่า 2,000 กว่าคนอ่ะอยากขายของได้หมดแหละ
ใช่
บางคนได้10 บ้านบางคนได้20 บ้านบางคนได้เป็นล้าน
อืม
พี่ว่านทุกคนที่มาจ้างเจนนี่ต้องแบกรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้
ใช่
และพี่ว่านเจนนี่เคยบอกแล้วว่า ทุกคนสามารถนำไปต่อยอดได้ทุกคนสามารถนำไปทำให้เกิดประโยชน์ได้แต่ไม่ใช่นำไปเป็นดราม่าแบบนี้พี่ว่าน เจนนี่คุยเปิดใจเลยนะว่า สิ่งที่พี่ว่านไปพูดอะเจนนี่ฟังเจนนี่ก็เสียใจเจนไม่รู้ว่าพี่ว่านรู้ตัวไหมแต่เจนเสียใจ
อืม
พี่ว่านอาจจะเสียใจที่ขายของไม่ได้แต่พวกเราก็ทำเต็มที่แล้ว
อืม
พวกเราคือกินไส้กรอกพี่กันแบบร้อนก็ต้องรีบกินให้คนเห็นเพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันอร่อยจริงๆมันเป็นยังไง
อืม
พอพี่บอกว่าตะกร้าพี่ลืมเปิดให้คนต่างจังหวัดจีนก็บอกพี่ว่าให้ไปทำตะกร้าใหม่
ใช่
แล้วให้พี่มาขึ้นใหม่คือพวกเราทำเต็มที่มาก
อืม ใช่ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วตอนเนี้ยแต่ว่าเหมือนเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าอะไรนะพี่ก็ต้องไปส่งลูกเจนก็ต้องไปส่งลูกอะไรเงี้ยเจนมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรเปรียบเทียบกันน่ะพี่บอกว่า
ผมขอให้เขาให้เราพูด ใช่เราพูดเจนพูดเจนพูด
พี่ขายของพี่ขาดทุนแต่เจนได้ตังค์
ไม่แต่เราไม่ได้บอกว่าเราบอกว่าเจนนี่ต้องไปส่งลูกไม่เกี่ยว
ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงตรงนี้ใช่
ไม่ ที่พี่บอกว่าเจนได้ตังค์แต่พี่ขาดทุนอะไรเนี่ยเจนไม่เข้าใจว่าเจนอยากให้พี่ปรับ mindset ตรงนี้ให้นิดนึงอ่ะ
อืมโอเค
เจนเชื่อแล้วว่าเจนเชื่อว่าจริงๆแล้ว มันคุยกันได้อ่ะ
อืมค่ะ โอเค
ถ้าวันนี้ต่อให้พี่ไม่จ้างเจนแล้วถ้าเจนมีโอกาสได้คุยกับพี่เจนอยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่ทำอยู่มันไม่ถูกต้องพี่จะเชื่อเจนไหม
อืม โอเค สิ่งที่ว่านได้ยินนะคุณเจนนี่ ว่านได้ยินว่าคุณเจนนี่ผิดหวังเนาะแล้วก็เสียใจที่ทำไมว่านถึงทำแบบนั้น
อืม
โอเค มันจะบอกว่าถ้าเกิดในส่วนที่ว่านทำให้คุณเจนนี่พลาดพิงคุณเจนนี่ทำให้คุณเจนนี่เสียหายว่าขอโทษ
ค่ะ
ค่ะว่าขอโทษค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ความตั้งใจว่านมาจากที่ว่าโอเคว่านมาไลฟ์ต่อเนี่ย ว่านตั้งใจจะขายของต่อ ตราบใดที่ยังมีคนดูอยู่ว่านอยากทำแบบนั้น
คุณว่านฟังเจนนี่นะ
ค่ะ
คือตอนนี้คนอ่ะไปดูคุณว่านหลักพันละ
อืม
สิ่งที่คุณว่านต้องทำอ่ะคุณว่านต้องขอโทษคนดูก่อนเพราะเมื่อกี้คุณว่านก็ไปไล่คนดูด้วย
อืมค่ะ
ถ้าคุณว่านต้องการทำธุรกิจออนไลน์และต้องการพึ่งคนดูให้เขามาอุดหนุนสินค้าเราอ่ะ
อืม
คุณตอนนี้คุณว่านอ่ะได้ชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเต็มๆแล้ว แต่สิ่งที่คุณว่านต้องทำคือคุณว่านต้องขอโทษคนดูก่อนที่คุณว่านไปไล่พวกเขา
อืม
คุณว่านต้องปรับ mindset ก่อนว่าถ้าวันหนึ่งคุณว่านจะจ้างใครทำการตลาดหรือคุณว่านจะลงทุนทำอะไรสักอย่างทุกอย่างมันมีความเสี่ยงคุณว่าน
ค่ะ
ต้องปรับ mindset เรื่องนี้ก่อนถ้าคุณว่านไม่พร้อมเสี่ยงหรือว่า all in แล้วคุณว่านก็ต้องมีแผนสำรองว่าถ้า all in แล้วไม่สำเร็จคุณว่านจะทำยังไงต่อไม่ใช่แบบคุณว่าน เล่นมาไลฟ์สดแบบนี้แล้วคุณว่านก็รู้ว่าเจนนี่อ่ะโดนดราม่ารายวันแล้วคุณว่านทำแบบนี้พรุ่งนี้เจนนี่จะโดนดราม่าอีกไหม
ค่ะขอโทษค่ะ
โอเคคุณเจนนี่โอเคอ่ะคุณเจนนี่อยากพูดอะไรพูดมาก่อนได้เลย
การที่ คือสมมติพรุ่งนี้คนไปตัดคลิปไปบอกว่าแบรนด์เจ้ากอกออกแบรนด์ไส้กรอกออกมาพูดว่าจ้างเจนนี่แล้วเจ๊งทั้งที่พวกเราไม่ขึ้นได้สองรอบพวกเราพยายามกันมากๆเลยที่อยากจะสนับสนุนแต่คุณว่าไปทำแบบนี้เจนนี่ก็เสียหายด้วยแต่เจนนี่เข้าใจได้นะในเรื่องของโอเคคนเรามีสิทธิ์ผิดหวังแต่คุณว่า
ดี ดีมากแล้วตอน
ต้องถ้าอยากทำออนไลน์คุณว่าต้องปรับ mindset อ่ะ
อืม โอเค
เจนนี่ไม่รู้ว่าคุณว่านต้องการอะไรนะแต่เจนนี่อยากจะเตือนในฐานะที่เราเองก็ทำธุรกิจเหมือนกันนะ
อืมโอเคขอบคุณมากค่ะคุณเจนนี่สิ่งที่ว่าได้ยินนะโอเค คุณเจนนี่ว่านขอโทษคุณเจนนี่นะอะไรที่มันไปพาดพิงถึงคุณเจนนี่แล้วทำให้คุณเจนนี่เสียหายนะอันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจว่านะ แต่ถ้ามันไปทำไปตรงนั้นแล้วมันไปคำพูดนั้นโอเคครั้งหลังมันจะปรับปรุง แล้วว่านก็อยากจะขอโทษคนดูทุกคนที่เข้ามาดูตอนนี้นะว่านคิดว่าทั้งหมดเข้ามาดูนั้นนะคือแฟนคลับคุณเจนนี่นั่นแหละ แล้วก็เข้ามาก็หวังที่จะปกป้องคุณเจนนี่แหละ
คือคนดูเนี่ยถ้าเจนนี่ทำผิดเนี่ยเขาก็ด่าเจนนี่ค่ะเขาคนดูเนี่ยเขาไม่ได้คลั่งเจนนี่ไม่ได้รักเจนนี่จนแบบดูไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
คนดูเนี่ยคือคนที่ทำให้เจนนี่โตขึ้นด้วยซ้ำถ้าเจนนี่ทำผิดเขาก็ตักเตือน
อืม
แต่สิ่งที่คุณว่านทำตอนนี้เจนนี่พูดเลยว่าไม่ถูกต้อง ตอนแรกเจนนี่จะไม่โทรหาเจนนี่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคุณว่านอีกเลย แต่เจนนี่มองว่าโอเคในฐานะที่คุณว่านเป็นลูกค้าเจนนี่จ่ายเงินมาให้เจนนี่แล้วเนี่ยเจนนี่แค่อยากจะเตือนในฐานะคนทำธุรกิจด้วยกันว่าสิ่งที่คุณว่านทำอยู่ตอนนี้และเมื่อกี้คือไม่ถูกต้อง
โอเคไม่ถูกต้องที่พาดพิงโอเคโอเคเคลียร์โอเคเคลียร์
แค่นั้นเอง ค่ะ
ค่ะคุณเจนนี่แล้วก็ขอบคุณคุณเจนนี่มากนะที่โทรมานะวันคิดว่าเวลาคุณเจนนี่โคตรมีค่าเลยแล้วก็ ตั้งใจมาแบบว่าแนะนำในฐานะแบบรุ่นพี่ทำธุรกิจนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เจนนี่ก็ขอยื่นคำขาดตรงนี้เลยว่าโอเค ตอนนี้คุณว่านก็ได้ประโยชน์จากการจ้างเจนนี่เยอะแล้วไม่ว่าจะหนึ่งการขายไส้กรอกออกไปการที่ยิวกินเจนกินบูมกินขึ้นตะกร้าสองรอบหรือการที่คุณว่านไลฟ์อยู่ตอนนี้
ค่ะ
เจนนี่ ยอมรับว่าโกรธ เจนนี่จะไม่ เอาเรื่องและให้อภัยแต่หลังจากนี้เจนนี่ก็จะไม่อนุญาตให้คุณว่านพูดถึงเจนนี่อีกแล้ว แล้วก็ไม่อนุญาตให้ขึ้นป้ายเทศกาลเจนนี่และใดๆทั้งสิ้นแล้วค่ะ
โอเค ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณเจนนี่ว่านถามหน่อยแล้วที่ว่านลงไปนี่คือไม่เป็นไรใช่ไหมแต่หลังจากนั้นก็คือจบไปถูกไหม
ที่ผ่านมาไม่เป็นไรค่ะแต่หลังจากนี้ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกันดีกว่าค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาคือให้อภัยได้แล้วก็อยากให้ปรับ
อืม อืม
mindset เพื่อคุณว่านจะได้ดีขึ้นแต่หลังจากนี้ขอแบบว่า ป้ายด้านหลังหรือว่าชื่อตะกร้าหรือว่าการขายของต่อไปขอไม่พูดถึงกันอีกแล้วอะค่ะได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณเจนนี่อันนี้ว่านยืนเป็นต้นเหตุรับผิดชอบนะคะจากสิ่งที่ทำนะแล้วมันเกิดผลกระทบค่ะ
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเจนนี่นะคะค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ